จะเป็นยังไงนะคะ หาก Villager นี่สามารถสู้กันเองได้นะคะ ถ้าอยากรู้แล้วเนี่ย เราก็ไปดูกันเลย ลืมใส่ Data Pack แป๊บนึง อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะทุกคน เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราได้ใส่ Data Pack เข้ามาแล้วนะคะ ซึ่งก่อนอื่นเลยเนี่ย การที่เราจะไปทำการทดลองเนี่ย เราต้องเสกน้อง Villager โหดร้ายออกมาก่อนนะคะ ซึ่ง มันเสกไงวะ อ่ะฮะ เดี๋ยว ยังไงนะ ทำไงอะทำไงอะเอ๊ะไม่โอ้ยยัด โอเค ต้องไปตีน้องให้อะไรอะต้องไปตีน้องให้น้องโกรธนะนี่ ดูนะฮะ การทดลองจะเริ่มในอีก3 2 1อุ้ยโอ้โหระเบิดหมดเลยเหรอโอ้โหแล้วจะทำยังไงอะเอาไว้ข้างบนเนี่ย เอ้า แล้วน้องจะกลายเป็นอันนั้นยังไงครับ เอ๊ะ เอ้ยได้แล้วมันต้องปรับ difficulty นั่นเองนะคะเฮ้ยมาแล้วทุกคนโอ้ยน้องแบบว่า โกรธเกรี้ยวนะคะโอเคเราขอไปย้ายอีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วกันนะไม่ไหวแล้วอันนี้คือเละเทะมากเลยนะคะอ๋อ เราต้องปรับเป็น difficulty เป็นโหมดปกติเนี่ยฮะเฮ้ยไปหมู่บ้านนั้นดีกว่าหมู่บ้านนู้นมันดูแบบใหญ่ดีดีฮะโอเคหมู่บ้านนี้แหละมาเราจะมาลงแลนด์มาร์คที่ตรงนี้เลยนะคะจะทำการทดลองโดยที่จะมีน้องคนนี้นะคะชื่อว่าเฮ้ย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 นายน่ะจะไปไหนมึงจะไปไหนไปไปไปเลยจีจี้ฆ่ามัน เก่งมากลูกจีจี้ลูกแม่ <laughs> น้องสู่ขิดในวันที่ดีนะฮะไปลูกจีจี้ไปจีจี้แดกมันเข้าไปไปจีจี้แดกมันแดกมันจีจี้แดกมันเข้าไปจีจี้แดกแดกเข้าไป โว้ยจีจี้เก่งมากลูกเอ้ยเก่งมากเก่งมากเก่งมากเราจะมาทำ10จีจี้นะคะ1 2 3 4 5 6เชี่ยน้องระเบิดเอาใหม่1 2 3อุ้ย โอ้โหตรงนี้นะกำลังวิ่งกันให้จ้าละวันเลยแล้วตรงนู้นคืออะไรกันคะ What the fuck เฮ้ยเราว่าตรงนี้แหละเป็นจุดกำเนิดที่ดีเว้ยไปจีจี้ let's go โอ้โหเอาเกิดหมดเลยโอ้ย มันเอาต่างดูด แล้วมันจะฆ่าสลามไหมอะ ลองดูนะคะว่ามันจะตีสลามไหม เฮ้ย ไม่สู้กันว่ะ แล้วนี่อะไรเนี่ยฮะมันอะไรเนี่ยไปจากการจีจี้ลูกแม่จีจี้จีจี้ตาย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 โอเคเราจะใช้วิธีการทดลองนะคะเราจะทำเป็นเขาเรียกว่า bedrock นะฮะเป็นเขาเรียกว่าเป็นฐานเป็นฐานทัพก่อนโอเคเราต้องสร้าง เอาเป็นขนาดสักประมาณ5x5 ก็ได้นะคะ อันนี้มัน5x5 ยัง 5x5 แล้วโอเค โอเคเราวาง สูงพัก2บล็อกแล้วกันนะคะ โอเค ขาดเหลืออะไรไหมโอเคโอเค3บล็อกดีกว่ากันเหนียวไว้ก่อนโอเคค่ะทุกคนโอเคโอเคโอเค โอเคเราจะเริ่มจากการวางน้อง จีจี้เยอะๆเลยเอาแบบเยอะๆเลยนะฮะตอนนี้ โอเค โอเค เราจะเริ่มการตีนี้ได้อีก3 2 1โอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่ไหวว่ะเยอะเกินทุกคนน้องแบบไม่ไหวน้องสู้ชีวิตมากอ่ะโอเคเอาทีละเซตทีละเซตก่อน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ spawn ทีละอุ้ย น้องชนกันไม่ได้หรอ ถ้าน้องชนกันน้องจะตายหรอทุกคน เออ เออ เออเออเออ ให้กูได้ อุ้ยเอา ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ถ้าชนกันอะ มันเยอะไปงั้นเหรอ โอ้ยระเบิดอีกแล้วตอนนี้ก็กลางคืนแล้วนะโหจีจี้นี่ฆ่ามารัวๆเลยอ่ะจีจี้ลูกแม่มามาจีจี้มาจีจี้แดกเข้ามันเข้าไปแดกมันเข้าไปจีจี้แดกมันเข้าไป โอ้ยวิ่งกันจ้าแล้วแล้วเอ๊ะไม่เอาแล้วค่ะไม่ตัวอะไรก็ไม่รู้ค่ะคุณแม่ มันจะไปไหน ไปจีจี้ไป กินกันเร็วมากเออนี่มีจีจี้ <laughs> มีจีจี้เด็กด้วย <laughs> จีจี้เด็ก ไปลูกกินเข้าไปโอ้ น่ากลัวจริงไหมเนี่ยถ้าเราเป็น NPC คือเราร้องไห้แล้วตอนเนี้ย เยอะจริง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  ไปจีจี้เด็ก let's go let's go <laughs> โอเคนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะไม่งั้นเดี๋ยว เมืองมันจะพังไปมากกว่านี้นะคะไงก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้กันด้วยเลยนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายเจอกัน